พอร่างกายนี้ตายไป ใจนี้ไม่ได้ตายไปกับร่างกาย เพราะใจนี้ไม่มีวันตาย ไม่มีวันแก่ไม่มีวันเจ็บใจเป็นธรรมชาติที่ต่างจาก ร่างกายที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่คือ ใจที่มาติดกับร่างกายแล้วก็ใช้ร่างกายให้ไปหาลาภยศสรรเสริญสุขกันแล้วพอร่างกายตายไป ใจก็ไป หาร่างกายอันใหม่ เพื่อที่จะได้ใช้ร่างกายอันใหม่ มาหาลาภยศสรรเสริญสุขใหม่ นี่แหละ คือการเวียนว่ายตายเกิดผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดนี่คือใจ ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายนี้พอตายเขาก็เอาไปเผากลายเป็นขี้เถ้าขี้ถ่านไป หรือเอาไปฝังในดินก็กลายเป็นดินไป กลายเป็นปุ๋ยไป นี่คือเรื่องของพวกเรา ที่พวกเราไม่รู้กัน ถ้าเราไม่ได้มี โอกาสได้มาศึกษา จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็จะ ใช้ชีวิตอยู่กับการหาลาภยศสรรเสริญสุขไปจนวันตาย แล้วหลังจากที่ตายไปก็จะกลับมาเกิดใหม่ เพื่อที่จะได้มาหาลาภยศสรรเสริญสุขกันใหม่ต่อไป เราทำอย่างนี้มาเป็นเวลาอันยาวนานแล้ว นับจำนวนภพชาติไม่ได้ จำนวนภพชาติของพวกเรานี้มาก จนไม่สามารถนับเป็นตัวเลขได้ แต่สามารถประมาณได้ว่ามีมากน้อยเพียงไร ก็คือให้เรา เอาน้ำตาที่เราหลั่งในแต่ละภพแต่ละชาติ ไม่มีใครปฏิเสธว่าเมื่อเกิดมาแล้วไม่ได้ร้องไห้กัน เพราะโลกนี้เป็นโลกของความทุกข์ เรา มักจะเจอความทุกข์จากเรื่องราวต่างๆกัน แล้วเวลาเราทุกข์เราก็หลั่งน้ำตากัน พระพุทธเจ้าบอกว่าน้ำตาที่เราหลั่งแต่ละภพแต่ละชาตินี้ ถ้าเราเอามารวมกันนี้ มันมีมากยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทร คิดดูก็แล้วกันว่าเราจะต้อง มาเกิดกี่ภพกี่ชาติกัน ถึงจะหลั่งน้ำตาได้มากกว่าน้ำในมหาสมุทร นั่นแหละคือ ปริมาณของการเวียนว่ายตายเกิด ปริมาณของความทุกข์ของพวกเราที่พวกเรา ต้องเจอกันมา และยังไม่สิ้นสุดลง ยังจะเจอไปเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเราไม่ มาพบกับพระพุทธศาสนา แล้วถ้าเราพบกับพระพุทธศาสนา ถ้าเราไม่น้อมนำเอาคำสอน มาปฏิบัติ เราก็ยังจะไม่ได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนา การที่ได้มาเกิดได้มาพบกับพระพุทธศาสนาได้เป็นชาวพุทธนี้ ไม่ได้เป็นการรับประกันว่าเราจะได้พระนิพพานกัน ไม่ได้เป็นการรับประกันว่าเราจะได้หลุดพ้นจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดกัน เป็นเพียงแต่ มีเปิดว่าให้พวกเรามีโอกาส ได้เข้าถึงพระนิพพานได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกันได้ แต่ต้องศึกษาและต้องปฏิบัติ